โอ้โหตัวใหญ่ด้วย
โอ้ยโด โอ้ให้โอ้เข้าป่าแล้ว ลงเลยลงเลย
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ จับเลยจับเลยกูถ่ายอยู่ กูถ่ายอยู่ ดึงขึ้นมาเลย
แล้ว
อันนี้นี่ เรียบร้อยโอ้โห
โอ้ยตัวเบลเลอร์เลยอะ
เดี๋ยวโชว์พวก เหยื่อปลอมเหรอ
ครับ
โอ้
วัดขนาด
ไม่ต่ำกว่า2 โล3 โลอ่ะ
ประมาณนั้นนะ
อือหือ
เหยื่อปลอมเหรอมันกินเหรอเหยื่อปลอม
ใช่ครับ
มาตี3-4 รอบอะ
เออ
ตีไล่ไล่ไล่
ถือหน่อยดิ กินไม่ได้ทีเว้ย
3 โลได้มั้ง
ยกกันดิ
ยกกันดิ เดี๋ยวพวกเราพอเลิกงานนะพวกนั้นชอบมันตี
อ๋อ นี่ครับ ว้า3 โลได้เลย
3 โล
ถ่ายรูปให้หน่อยเว้ย
เคยมาตีเหรอเคยได้ปะ
นี่เพิ่งเคยได้ครั้งแรกนี่ครับ
เลย
ใช่